สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Next Chapter Just Pull Break นะครับ ผมอยากให้คุณลองนึกย้อนกลับไปถึงครั้งล่าสุด ที่คุณได้รับคำวิจารณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บ อาจจะเป็นอีเมลจากหัวหน้าที่ชี้ให้เห็นถึงข้อผิดพลาดในงานของคุณ อาจจะเป็นคอมเมนต์จากคนแปลกหน้าเป็นโซเชียลมีเดีย หรืออาจจะเป็นคำพูดที่ไม่ได้ตั้งใจ หรืออาจจะตั้งใจก็ได้นะครับ จากเพื่อนสนิทหรือคนในครอบครัว คุณจำความรู้สึกในวินาทีนั้นได้ไหมครับ ความรู้สึกร้อนวูบวาบที่ใบหน้า ความรู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรมาจุกอยู่ที่ลำคอ หัวใจที่เต้นรัว และเสียงของคำพูดเหล่านั้นที่เล่นซ้ำไปซ้ำมาอยู่ในหัวของคุณ เหมือนตลับเทปที่พัง ความเจ็บปวดจากคำวิจารณ์ คือหนึ่งในประสบการณ์สากลที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญ มันสามารถเปลี่ยนวันที่สดใสให้กลายเป็นวันที่มืดมน และสามารถบั่นทอนความเชื่อมั่นในตัวเอง ที่เราพยายามสร้างมาทั้งชีวิต ให้พังทลายลงได้ในไม่กี่ประโยค คำวิจารณ์เปรียบเสมือนยาพิษ ที่สามารถซึมลึกเข้าไปในจิตใจของเราได้ เราส่วนใหญ่มักจะตอบสนองต่อยาพิษนี้ด้วย สอง วิธีหลักๆ คือ การต่อสู้หรือการหนีครับ เราจะปกป้องตัวเอง โต้เถียง และพยายามพิสูจน์ว่าคำวิจารณ์นั้นผิด หรือการหนี เราจะเก็บตัว หลีกเลี่ยง และพยายามที่จะไม่ทำอะไรที่เสี่ยงต่อการถูกวิจารณ์อีกเลย แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่า มีวิธีที่สามครับ วิธีที่ไม่ใช่การต่อสู้หรือการหนี แต่คือการเรียนรู้ที่จะเป็นนักแล่แปรธาตุทางอารมณ์ ผู้ที่สามารถเปลี่ยนยาพิษที่เจ็บปวด ให้กลายเป็นวิตามินบำรุงที่ทรงพลังที่สุดสำหรับการเติบโต วันนี้เราจะมาเรียนรู้ศิลปะและวิทยาศาสตร์ของการรับมือกับคำวิจารณ์ เราจะมาสร้างเกราะป้องกันทางใจที่ไม่ใช่เกราะที่แข็งกระด้างและปิดกั้นทุกสิ่ง แต่เป็นเกราะที่ยืดหยุ่น ที่สามารถดูดซับแรงกระแทกทางอารมณ์ และสกัดเอาเฉพาะบทเรียนที่มีค่าออกมาได้ เราจะมอบคู่มือที่เป็นรูปธรรมให้คุณ ตั้งแต่การประถมพยาบาลความเจ็บปวดในนาทีแรก ไปจนถึงการกรองและเรียนรู้จาก feedback ที่เจ็บปวด เพื่อให้คุณสามารถก้าวต่อไปได้อย่างแข็งแกร่งและชาญฉลาดกว่าเดิม ถ้าคุณพร้อมที่จะหยุดเป็นเหยื่อของคำวิจารณ์ และเริ่มต้นเป็นนักเรียนรู้ที่ยอดเยี่ยม มาร่วมสร้างเกราะป้องกันและโรงสกัดวิตามินของคุณไปพร้อมกันครับ ก่อนที่เราจะไปถึงวิธีรับมือ เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมคำพูดเพียงไม่กี่คำถึงได้สร้างความเจ็บปวดทางกายภาพให้กับเราได้มากขนาดนั้นคำตอบก็ซ่อนอยู่ในสมองดึกดำบรรพ์ของเราครับ โปรแกรมการอยู่รอดของมนุษย์เผ่า บรรพบุรุษของเราอาศัยอยู่กันเป็นกลุ่มเล็กๆ การถูกยอมรับจากเผ่าคือทุกสิ่งทุกอย่าง แต่การถูกปฏิเสธหรือถูกขับไล่ หมายถึงความตายที่แทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นสมองของเราจึงพัฒนาระบบเตือนภัยที่ไวต่อการถูกคุกคามทางสังคม และมันก็ใช้วงจรประสาทเดียวกัน ที่ใช้ในการตรวจจับการถูกคุกคามทางกายภาพ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณถูกวิจารณ์อย่างรุนแรง สมองของคุณจะตอบสนองราวกับว่า คุณกำลังถูกเสือไล่ล่าอยู่จริง ๆ ปรากฏการณ์ amygdala hijack อะมิกดาลาคือส่วนของสมองที่ทำหน้าที่เหมือนเครื่องตรวจจับควัน เมื่อมันตรวจจับภัยคุกคามที่ไม่ว่าจะจริง หรือแค่จินตนาการก็ตาม มันจะส่งสัญญาณเตือนภัยสูงสุด และเข้ายึดครองสมองส่วนหน้าที่เกี่ยวกับเหตุผลและการคิดวิเคราะห์ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า amygdala hijack หรือการจี้สมองโดยอะมิกดาลา ในสภาวะนี้คุณจะเข้าสู่โหมดการสู้ การหนีหรือโหมดแข็งทื่อครับ สู้ คุณจะโต้เถียง ปกป้องตัวเองหรือโจมตีกลับ หนี คุณอยากที่จะออกจากสถานการณ์นั้นทันที เงียบหรือหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า แข็งทื่อ คุณจะรู้สึกสมองว่างเปล่า พูดอะไรไม่ออกและคิดอะไรไม่ทัน การเข้าใจในชีววิทยานี้สำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันบอกเราว่า ความเจ็บปวดและการตอบสนองแบบป้องกันตัวเองในทันทีนั้น ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือปฏิกิริยาการเอาตัวรอดตามธรรมชาติ ดังนั้นเป้าหมายแรกของเราในการรับมือกับคำวิจารณ์ ไม่ใช่การใช้เหตุผล แต่คือการปลอบประโลมสมองส่วนที่กำลังตื่นตระหนกของเราให้สงบลงเสียก่อน
เมื่อคุณเพิ่งได้รับยาพิษ คุณคงไม่รีบไปวิ่งออกกำลังกายใช่ไหมครับ คุณต้องทำการปฐมพยาบาลก่อน การรับมือกับคำวิจารณ์ก็เช่นเดียวกัน ในช่วง หกสิบ นาทีแรกหลังจากได้รับ feedback ที่เจ็บปวด อย่าเพิ่งพยายามวิเคราะห์ หรือเรียนรู้อะไรทั้งสิ้น เป้าหมายเดียวของคุณคือ การจัดการกับสภาวะอารมณ์ฉุกเฉิน นี่คือ สี่ ขั้นตอนการปฐมพยาบาลที่คุณต้องทำทันที ขั้นตอนที่ หนึ่ง กฎเหล็ก อย่าเพิ่งตอบสนอง หรือ do not react นี่คือกฎที่สำคัญที่สุด ปฏิกิริยาแรกที่มาจากสภาวะ amygdala hijack เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์จะเป็นปฏิกิริยาที่ผิดพลาด และจะทำให้สถานการณ์แย่ลง ถ้าเป็นบทสนทนาต่อหน้า ให้พูดว่าขอบคุณสำหรับ feedback นะคะ ขอเวลาฉันหรือผมกลับไปคิดทบทวนเรื่องนี้ก่อน ถ้าเป็นอีเมลหรือข้อความ ห้ามพิมพ์ตอบกลับไปทันที ให้ปิดมันลงแล้วลุกขึ้นออกจากหน้าจอ ขั้นตอนที่ สอง สร้างระยะทางทางกายภาพ หรือ create physical space วิธีที่เร็วที่สุดในการทำให้สมองที่กำลังตื่นตระหนกสงบลง คือการเปลี่ยนสภาพแวดล้อม ลุกขึ้นแล้วเดิน การเดินจะช่วยเผาผลาญฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอล และอะดรีนาลีนที่กำลังพลุ่งพล่านอยู่ในร่างกายของคุณ ไปที่ที่มีธรรมชาติ ถ้าเป็นไปได้ ลองออกไปเดินในสวน มองต้นไม้ หรือมองท้องฟ้า การเชื่อมต่อกับธรรมชาติมีผลในการเยียวยา และทำให้ระบบประสาทสงบลงอย่างน่าทึ่ง ขั้นตอนที่ สาม รีเซ็ตระบบประสาทด้วยลมหายใจ การหายใจคือรีโมทคอนโทรลของระบบประสาทอัตโนมัติ การหายใจที่ตื้นและเร็ว คือสัญญาณของโหมดสู้หรือหนี แต่การหายใจที่ช้าและลึก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการหายใจออกให้ยาวกว่าหายใจเข้า คือการส่งสัญญาณไปบอกสมองว่าทุกอย่างปลอดภัยแล้วนะ เธอสามารถผ่อนคลายได้แล้ว เทคนิคง่ายๆ หายใจเข้าช้าๆ นับ หนึ่งถึงสี่ กลั้นหายใจไว้ นับ หนึ่งถึงสี่ แล้วหายใจออกทางปาก ช้าๆ นับ หนึ่งถึงหก ทำแบบนี้สัก ห้าถึงสิบ ครั้ง ขั้นตอนที่ สี่ สนทนากับตัวเองด้วยความเมตตา หรือ practice self compassion ในขณะที่สมองของคุณกำลังบอกว่า ฉันมันแย่ ฉันมันไม่ได้เรื่อง คุณต้องจงใจสร้างเสียงที่สองที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาขึ้นมาต่อสู้กับมัน ให้คุณพูดกับตัวเองในใจ เหมือนกับที่คุณจะพูดกับเพื่อนสนิทที่กำลังเสียใจ โอ้โห เมื่อกี้มันเจ็บจริง ๆ เลยนะ ไม่แปลกเลยที่เธอจะรู้สึกแย่แบบนี้ มันโอเคนะ ที่จะรู้สึกโกรธ หรือเสียใจ ใครเจอแบบนี้ก็ต้องรู้สึกเหมือนกันแหละ เธอไม่ได้ห่วยหรอกนะ นี่คือ feedback เรื่องเดียว มันไม่ได้ตัดสินคุณค่าของทั้งหมดของเธอ การทำสี่ขั้นตอนนี้คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์ เพื่อที่คุณสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุดไปได้ และเมื่อพายุอารมณ์ได้สงบลงแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะกลับไปตรวจสอบซากปรักหักพังนั้น เพื่อค้นหาของมีค่าที่อาจจะซ่อนอยู่ หลังจากที่คุณใจเย็นลงแล้ว ก็ถึงเวลาสวมบทบาทเป็นนักวิทยาศาสตร์ เพื่อทำการวิเคราะห์คำวิจารณ์นั้นอย่างเป็นกลาง ความจริงก็คือ ไม่ใช่ทุกคำวิจารณ์จะถูกสร้างขึ้นมาอย่างเท่าเทียมกัน บางคำวิจารณ์คือยาพิษที่มีเจตนาทำลายล้าง แต่บางคำก็คือวิตามินที่ขมแต่มีประโยชน์ หน้าที่ของเราคือการสร้างระบบการกรอง สาม ชั้น เพื่อแยกแยะมัน ชั้นกรองที่ หนึ่ง แหล่งที่มา หรือ the source ใครเป็นคนพูด นี่คือคำถามแรกและสำคัญที่สุด คนที่วิจารณ์คุณคือใคร ผู้หวังดีที่มีความเชี่ยวชาญ หรือ the expert mentor เช่น หัวหน้างานที่มีประสบการณ์ โค้ชหรืออาจารย์ที่ปรึกษา คำวิจารณ์จากกลุ่มนี้มีน้ำหนักที่สูงที่สุด และควรค่าแก่การรับฟังอย่างยิ่ง ผู้หวังดีที่ไม่มีความเชี่ยวชาญ หรือ the caring amateur เช่น คนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิท พวกเขารักและห่วงใยคุณ แต่feedback ของพวกเขาอาจจะมาจากความคิดเห็นส่วนตัว มากกว่าความรู้ในเรื่องนั้น ให้รับฟังความห่วงใยของพวกเขา แต่ไม่จำเป็นต้องเชื่อคำแนะนำของพวกเขาทุกอย่าง ผู้ไม่หวังดี หรือ the troll หรือ the heckler เช่น คนแปลกหน้าบนอินเทอร์เน็ต หรือคู่แข่งที่อิจฉา คำวิจารณ์จากกลุ่มนี้มักจะไม่มีน้ำหนักเลย และส่วนใหญ่คือยาพิษที่คุณควรจะทิ้งไปทันทีโดยไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ ชั้นกรองที่ สอง หรือ the intent เขาพูดเพื่ออะไร เจตนาสร้างสรรค์ หรือ constructive เป้าหมายของเขาคือการช่วยให้คุณพัฒนาขึ้น แม้ว่าวิธีการพูดอาจจะตรงไปตรงมาไปบ้าง เจตนาทำลายล้าง หรือ destructive เป้าหมายของเขาคือการทำให้คุณรู้สึกแย่ หรือระบายอารมณ์ หรือกดคุณให้ต่ำลง วิธีสังเกต คำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์มักจะเจาะจงและโฟกัสที่พฤติกรรม แต่คำวิจารณ์ที่ทำลายล้าง มักจะคลุมเครือและโจมตีที่ตัวตน ชั้นกรองชั้นที่ สาม เนื้อหาหรือ the content เขาพูดเรื่องอะไร นี่คือการกรองขั้นสุดท้าย ให้คุณแยกแยะระหว่าง feedback เกี่ยวกับพฤติกรรมหรือผลงานก่อน สไลด์ Presentation ของคุณมีตัวหนังสือเยอะเกินไป นี่คือวิตามินครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เจาะจง และคุณสามารถนำไปปรับปรุงแก้ไขได้ feedback เกี่ยวกับตัวตนหรืออัตลักษณ์ คุณเป็นคนนำเสนอที่น่าเบื่อ นี่คือยาพิษครับ เพราะว่าเป็นการตัดสินคุณค่าความเป็นคนของคุณ ซึ่งไม่มีประโยชน์และไม่สร้างสรรค์ ผลลัพธ์จากการกรอง หลังจากผ่าน สาม ชั้นกรองนี้ คุณจะสามารถแบ่ง feedback ออกเป็น สาม ประเภท ยาพิษบริสุทธิ์ มาจากผู้ไม่หวังดี มีเจตนาทำลายล้าง โจมตีที่ตัวตน ทิ้งไปทันที เสียงรบกวน มาจากผู้หวังดีที่ไม่มีความรู้ คลุมเครือ ไม่สามารถนำไปปฏิบัติได้ ขอบคุณในความหวังดี แล้วปล่อยผ่านไป วิตามินรสขม มาจากผู้หวังดีที่มีความรู้ มีเจตนาสร้างสรรค์ เจาะจงที่พฤติกรรม นี่คือสิ่งที่เราจะนำไปสกัดบทเรียนในขั้นตอนต่อไป
เมื่อคุณได้วิตามินมาอยู่ในมือแล้วอ่ะ แม้มันจะรสชาติขม แต่นี่คือส่วนที่จะทำให้คุณเติบโต กระบวนการสกัดบทเรียนจากมันมี สาม ขั้นตอนครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ค้นหาความจริง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Find the one percent of truth แม้แต่ในคำวิจารณ์ที่ดูเหมือนจะไม่ยุติธรรม บ่อยครั้งที่มันมักจะมีเศษเสี้ยวของความจริงซ่อนอยู่ ให้คุณลองถอดอารมณ์ และวิธีการพูดที่แย่ๆของผู้พูดออกไป แล้วพยายามมองหาแก่นของมันอย่างเป็นกลาง โอเค ถึงแม้ว่าเขาจะพูดจาไม่ดี แต่จริงไหมที่ว่าบางครั้งฉันก็พูดแทรกคนอื่นในที่ประชุม การยอมรับความจริงเพียงเล็กน้อยนี้ไม่ได้แปลว่าคุณเห็นด้วยกับคำวิจารณ์ทั้งหมดนะครับ แต่มันคือการแสดงวุฒิภาวะและการเปิดใจเรียนรู้ ขั้นตอนที่ สอง แปลคำวิจารณ์ให้กลายเป็นข้อมูล reframe criticism as data คำวิจารณ์ไม่ใช่คำตัดสินถึงคุณค่าความเป็นมนุษย์ของคุณนะครับ แต่มันเป็นเพียงข้อมูล ข้อมูลเกี่ยวกับช่องว่างระหว่างเจตนาของคุณ และผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงในสายตาของคนอื่น เจตนาของคุณคือฉันอยากจะนำเสนอข้อมูลให้ครบถ้วนที่สุด ผลกระทบตาม feedback ก็คือ สไลด์มีตัวหนังสือเยอะเกินไปทำให้น่าเบื่อและตามไม่ทัน การมองแบบนี้จะช่วยให้คุณไม่รับคำวิจารณ์มาเป็นเรื่องส่วนตัว แต่มองว่ามันคือข้อมูลที่มีประโยชน์ในการปรับปรุงกลยุทธ์ของคุณในครั้งต่อไป
ขั้นตอนที่ สาม เปลี่ยนข้อมูลให้กลายเป็นการกระทำ turn data into action บทเรียนจะไม่มีค่าเลยถ้ามันไม่ได้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง ให้คุณถามตัวเองด้วยคำถามที่ทรงพลังที่สุดครับ ว่าจาก feedback นี้อะไรคือสิ่งเล็กๆ เพียงอย่างหนึ่งที่ฉันสามารถทำแตกต่างออกไปได้ในครั้งหน้า ไม่ใช่ว่าฉันจะเป็นนักพูดที่เก่งขึ้น แต่มันคือในครั้งหน้าฉันจะใส่แค่หนึ่งไอเดียหลักต่อหนึ่งสไลด์ ไม่ใช่ว่าฉันจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีขึ้น แต่มันคือในการประชุมครั้งหน้า ฉันจะจดประเด็นที่อยากพูดไว้ก่อน และรอให้คนอื่นพูดจบก่อนที่จะแสดงความเห็น การเปลี่ยน feedback ที่คลุมเครือให้กลายเป็นพฤติกรรมที่ชัดเจนและทำได้จริง คือหัวใจของการเรียนรู้และเติบโตอย่างแท้จริงครับ การเรียนรู้ที่จะรับมือกับคำวิจารณ์เป็นครั้งครั้งๆไปนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่เป้าหมายสูงสุดคือการสร้างตัวตนที่แข็งแกร่งจากภายใน จนคำวิจารณ์จากภายนอกไม่สามารถทำร้ายแก่นแท้ของคุณได้ นี่คือ สาม กลยุทธ์ในการสร้างเกราะป้องกันทางใจในระยะยาว กลยุทธ์ที่ หนึ่ง แยกคุณค่าของคุณออกจากผลงานของคุณ นี่คือความจริงที่สำคัญที่สุดครับ คุณไม่ใช่งานของคุณ ผลงานของคุณคือสิ่งที่คุณทำ มันสามารถวัดผลได้ ประเมินผลได้ และแน่นอนว่ามันสามารถผิดพลาดได้ คุณค่าของคุณคือสิ่งที่คุณเป็น คุณค่าความเป็นมนุษย์ของคุณนั้นไม่มีเงื่อนไขและคงที่ มันไม่ได้เพิ่มขึ้นเมื่อคุณทำสำเร็จ และก็ไม่ได้ลดลงเมื่อคุณทำผิดพลาด ให้คุณตอกย้ำกับตัวเองเสมอว่า feedback นี้กำลังพูดถึงผลงานของฉัน ไม่ใช่ตัวตนของฉัน การสร้างระยะห่างนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้คำวิจารณ์ทะลุทะลวงเข้ามาถึงแก่นของความภาคภูมิใจในตัวเองของคุณได้ กลยุทธ์ที่ สอง ปลูกฝังกรอบคิดแบบเติบโต cultivate a growth mindset คนที่มี growth mindset เนี่ยเขาเชื่อว่าความสามารถและสติปัญญาเป็นสิ่งที่พัฒนาได้ ดังนั้นพวกเขาจึงมองคำวิจารณ์ไม่ใช่ในฐานะคำพิพากษาถึงความสามารถของพวกเขา แต่มองว่ามันคือข้อมูลที่จำเป็นในการเติบโต พวกเขาจะรู้สึกขอบคุณสำหรับคำวิจารณ์ที่ดี เพราะพวกเขารู้ว่ามันคือทางลัดที่จะช่วยให้พวกเขาเก่งขึ้นได้เร็วขึ้น การมีกรอบคิดนี้จะเปลี่ยนความสัมพันธ์ของคุณกับคำวิจารณ์ไปโดยสิ้นเชิง กลยุทธ์ที่ สาม คัดเลือกคณะกรรมการที่ปรึกษาส่วนตัวของคุณ คือคุณไม่สามารถและก็ไม่ควรให้คุณค่ากับทุกความคิดเห็นเท่ากัน ให้คุณลองเลือกอย่างมีสติว่า ใครคือ สามถึงห้า คนในชีวิตที่คุณเชื่อมั่นในความหวังดี เคารพในความเชี่ยวชาญ และให้คุณค่ากับความคิดเห็นของพวกเขาอย่างแท้จริง คนกลุ่มนี้คือคณะกรรมการที่ปรึกษาของคุณ เมื่อคุณได้รับคำวิจารณ์จากคนนอกกลุ่มนี้ คุณสามารถรับฟังมันได้ แต่ไม่จำเป็นต้องเก็บมันมาใส่ใจในระดับเดียวกัน แต่ถ้าคำวิจารณ์นั้นมาจากคณะกรรมการของคุณ นั่นคือสัญญาณว่าคุณต้องตั้งใจฟังมันอย่างจริงจัง การทำแบบนี้จะช่วยกรองเสียงรบกวน และทำให้คุณโฟกัสเฉพาะ feedback ที่มีคุณภาพและความสำคัญอย่างแท้จริงครับ
ตลอดการเดินทางของเราในวันนี้ เราได้ผจญภัยเข้าไปในดินแดนที่น่ากลัวที่สุดดินแดนหนึ่งของจิตใจ นั่นคือการเผชิญหน้ากับคำวิจารณ์ เราได้เรียนรู้ว่าความเจ็บปวดที่เราได้รับเป็นปฏิกิริยาตามธรรมชาติของสมองที่ต้องการจะปกป้องเรา เราได้เรียนรู้ถึงขั้นตอนการปฐมพยาบาลทางอารมณ์ เพื่อให้เราผ่านพ้นนาทีที่เลวร้ายที่สุดไปได้ เราได้สร้างระบบการกรอง สาม ชั้น เพื่อแยกแยะยาพิษ เสียงรบกวน และวิตามินออกจากกัน เราได้เรียนรู้วิธีการสกัดบทเรียนจากวิตามินรสขม และเราก็ได้วางรากฐานในการสร้างเกราะป้องกันทางใจที่แข็งแกร่งในระยะยาว ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยภาพเปรียบเทียบสุดท้ายครับคำวิจารณ์ก็เปรียบเสมือนไฟ ถ้าคุณปล่อยให้มันลุกลามโดยไม่ควบคุม มันสามารถเผาทำลายความเชื่อมั่น และบ้านทั้งหลังของคุณให้วอดวายได้ แต่ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะควบคุม และทำความเข้าใจในธรรมชาติของมัน คุณจะสามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานของไฟนั้นได้ คุณสามารถใช้มันในการหลอมเหล็กให้กลายเป็นดาบที่แข็งแกร่ง ใช้มันในการปรุงอาหารที่บำรุงร่างกาย และใช้มันในการให้ความอบอุ่นในคืนที่หนาวเหน็บ อศิลปะการรับมือกับคำวิจารณ์ ก็คือการเปลี่ยนตัวเองจากเหยื่อของไฟ ให้กลายเป็นผู้ควบคุมไฟ เป็นนักแร่แปรธาตุที่สามารถเปลี่ยนยาพิษ ให้กลายเป็นวิตามิน และเปลี่ยนความเจ็บปวด ให้กลายเป็นการเติบโตได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่อง The Next Chapter Just ครับ หวังว่าเครื่องมือในวันนี้จะเป็นเกราะและเป็นเข็มทิศให้คุณในการเดินทางบทต่อไปของชีวิต เราอยากได้ยินเรื่องราวของคุณครับ คอมเมนต์บอกเราได้ไหมครับว่า จากเทคนิคทั้งหมดที่ได้ฟัง อะไรคือสิ่งแรกที่คุณจะลองนำไปใช้ในครั้งต่อไปที่ต้องเผชิญหน้ากับคำวิจารณ์สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคำพูดที่คุณได้ยิน กลายเป็นพลังให้คุณแข็งแกร่งขึ้น สวัสดีครับ